สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อ มาแล้วมาแล้ว ลาวรายวันมาแล้ว สองทุ่มครึ่งออกเสมอเด้อพี่น้องเด้อ ลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี กันพี่น้องผู้ใดติดตามกะสิหูจักเนาะเวลาเนาะ เขามาเบิ่งเขามาหากันบ่ มื้อ วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่เมื่อคืนนี่ แตก สามเล่าวผลเด้อได้สามเล่าวอยู่เด้อเขาสามเล่าวเด้อพี่น้องเด้อ ก็มีผู้หนึ่งว่าหาส่องปูบ่เห็นต้องเห็นแม่ ขันว่านั่นก็ถามผู้เขาเด็กน้อยก็น้อยก็ได้ผู้เก่งก็ได้เด้อ ถามผู้เก่งก็ได้ลองถามลอง ให้เขาเจ้าบอกให้เขาบอกว่าเฮ็ดจังไดจังใด ถามว่าสั่นกับเขาเบิ่งส่องปูก็ว่า สิบหกพารวย channel ว่าจังซี่ เว้าใส่ไมค์เอาก็ได้ขันพิมพ์บ่เป็นเว้าใส่ไมค์เอาเด้อ ถ้ารูปมาแล้วก็รูปมาแล้วกระดาษ เอ สี่ จังว่างอยู่จังซี่ละคันมีกระดาษ เอ สี่ ว่างจังซี่ก็ มัน เอ สี่ ว่างอยู่จังซี่ก็อยากเรียกเบิ่งกะ สิมีตัวกลมๆมีรูปแมวแม่นบ่กลมๆมีรูปแมวกลมๆก็มือจ้ำปั๊บเข้าไปหั่นละนั่นคือไล่เบิ่งวิดีโอบาดนี่ มันสิมีวิดีโอให้เบิ่งของวันที่นั่นที่นี่ สุดนั่นสุดนี้เด้อเข้าใจเด้อผู้ว่าบ่เห็นผู้ว่าหายากบ่ยาก กดกระดิ่งติดตามไว้ กดติดตาม คันว่ามีว่าติดตาม เป็นรูปตัวหนังสือแดงๆกดปรับเข้าไป มันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือสีดำนั่นล่ะคือติดตามไปแล้ว คันปูปล่อย ลาว สามัคคีหมู่นี่คือลาวพัฒนาคือฮานอยคือรัฐบาล มันก็สิดังเข้าไปโลดแม่นว่า ขันยังบ่ทันเข้าใจคักบ่ทันเข้าใจนั่นก็ถามผู้เขาเป็นเฮียนข้างเคียงมื้อนั้นเด็กเด็กเด็กน้อยมื้อนั้นเขาก็เป็นดีคู่มื้อนี่ เขาเก่งดิว่าโอ้ยเบิ่งติดตาม YouTube จังใดจังใดว่าซั่นเด้อถามเขา เขาสิบอกเขาสิชี้แจง ถามกว่าศึกษาไปเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็รู้จักเด้อก็ติดตามได้เอ้า บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะเมื่อวานนี่ นี่วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ มื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบสองแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาวันที่ยี่สิบเอ็ดมาให้เบิ่งของเก่านี่ผ่านนี่พี่น้อง ก็ ผ่าน คือวิ่งลูดเกต ลาวสามัคคี สุดใหญ่สุดสุดแรกสุดแรก วันที่ยี่สิบเอ็ดนั่นล่ะ วิ่งเกต ลูดเกตลูดหกลูดเกตกะ เข้าศูนย์เกตพี่น้อง เข้าบน ติดลูดเนาะพี่น้องติดลูด ลาวสามัคคี วี ไอ พี กะ ลูด วิ่งเก้าศูนย์ลูด กะติด หาเก้าพี่น้องหาเก้าลาง ลาว วี ไอ พี ก็วิ่ง เก้าวิ่งสี่ลูด ก็ได้หกสี่ลางพี่น้อง ลาวสตาร์หลับเด้อพี่น้องเด้อสตาร์บ่ได้นำเขา ก็ได้ตั้งแต่ เนี่ยได้นี้ ได้เก้าได้สี่ นี่พี่น้องได้เกตนั่นอ่าได้สาม เขาสามเล่าเนาะพี่น้องเนาะเอาบานี้มันตัวใดก็มาเบิ่งเด้อเวลาไปแล้วหลายแล้ว เขามาเบิ่งเขามาเบิ่ง เบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเด้ออย่าขามโฆษณาปูเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ เริ่มแม่นเริ่มดีแล้วมาในทางที่ดีแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ว่า ฮานอยบ่ว่ารัฐ รัฐบาลบ่ว่าลาวสามัคคี บ่ว่าลาว พัฒนาบ่ว่าฮานอยได้หมดละบัดนี้เอาจับคู่เลยบ่หลาย จับคู่ สามศูนย์ เบิ่งดีๆเด้อผู้ว่าบ่เห็นเด้อ เขามาเบิ่ง ถาม ผู้เก่ง YouTube ผู้เบิ่งส่องเขาเก่ง ถามเด็กๆเด็กหน่อยไปเขาก็คงจักเขาให้เขาบอกให้เขาสอนเด้อ แปด เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ แปดศูนย์ ให้ผู้เป็นบอกเอา แปดศูนย์ สี่ศูนย์ เดี๋ยวก็เป็น สี่ศูนย์ หกเจ็ดอันว่าหาสองปูพอมันต้องพอไหม เขาเจ้าพ่อเขาเจ้ารวยกันหลายแล้ว ได้รวยน้ำเพิ่นเด้อ เอาหมดบ่เป็นดอกแต่ว่าสิรวยซากก็มูเพราะว่าเห็นรุ่นมู พอได้เห็นก่อนก็รวยก่อนเนาะพอได้เห็นรุ่นก็รวยรุ่นสองของปู เพราะว่าเลขวิ่งเลขรูดสบายมาก เจ็ดแปด หกห้าเจ็ดแปด เจ็ดแปด วิ่ง วิ่ง สามศูนย์ สามศูนย์วิ่ง ตัวบอกไงมึงเก่งเลยสามศูนย์ วิ่งสามศูนย์ กลมเน้นสามศูนย์ กลมเด่นกลมเน้นเน้นสามศูนย์ ร่องสี่ศูนย์ เข้ามาเข้ามาผมว่าเห็นต้องเห็น ศึกษานำเล็กๆเล็กน้อยก็ได้ป ห้าป หกเขาก็เบิ่งเป็นแล้ว YouTube แต่ว่าเขาบ่เบิ่งดอกบ่แม่นของเด็กน้อย เด็กน้อยเขาเบิ่งบ่ได้อันนี้ บ่ได้เขาเบิ่งแต่ผู้ใหญ่เบิ่ง แต่ว่าถามผู้ใหญ่คือกันนะผู้เก่ง อันนี้เขาหาบ่พอ ปิดกั้นอยู่ของเด็กน้อย ต่ำกว่าสิบแปดปีเบิ่งบ่ได้ปิดกั้นไว้อยู่ ให้ผู้ใหญ่ผู้เป็นบอกเด้อ แล้ว สามัคคี วี ไอ พี เด็กน้อยบ่ถึงสิบแปดปีนั่นบ่ได้เอาไฟดับพี่น้องเอ้ย ไฟดับเด้อบางหนึ่งหันมืดตึบบางหนึ่งหัน แจ้งแล้วแจ้งอีกแล้วอ่า ไฟดับไฟดับ ไฟกระตุกลาว สามัคคี เป็นอีหยังไฟคือจังดับดีแท้ ไฟบ่สมบูรณ์กระตุกอยู่เรื่อย สามัคคี มัคคี ยาวเนาะพี่น้องเนาะ ชื่อก็ได้ ปานคณะหมอลำ ชื่อ ปานผาสากหมอลำเลยยาวเขียนชื่อ วี ไอ พี ว่ารอบหนึ่งรอบสองไปแล้วก็แล้ว มันสิไปว่า ยาวปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ สองสาม สองสามสี่ห้า สี่ห้า สี่ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ มีจักตัวมีหกตัวเนาะยังอีกสี่ศูนย์สี่ แปดห้าแปด ห้าแปด ห้าแปดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าห้า วิ่ง วิ่ง สองสาม สองสามวิ่ง เขามาหยังเขามาหยังออกไปเร็ว สิง ไปนอกเด้อ สองสามวิ่ง เน้นสองสาม ล่องศูนย์สี่ นะคิดก่อนนี่นะ เราสามัคคีล่องกับ วิ่งบ่ติดกันปานใด บ่มานำกัน อยู่ไผอยู่มันอยู่ ลาว วี ไอ พี บาด ลาว วี ไอ พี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  จับคู่ เก้าสาม เก้าสาม สองสาม สองสาม เก้าสามสองสาม สามหนึ่ง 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 สามศูนย์ สามศูนย์สามข้องเด้อพี่น้องสามหลายขนาดเดียวนี่ สามศูนย์ สามศูนย์ สามสี่ สามสี่ สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง วิ่ง วิ่ง เก้าสาม เก้าสาม เก้าสามวิ่ง เก้าสามวิ่ง ก็เน้นเก้าสาม ล่องสามศูนย์ ร่องสามศูนย์ ลาวสตาร์ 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 สตาร์ สตาร์ วี ไอ พี เนาะเราสตาร์ วี ไอ พี วี ไอ พี อาสตาร์ วี ไอ พี จับคู่เก้าศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองแปดสองสองเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดหกหนึ่งหกหนึ่งวิ่งวิ่งเก้าศูนย์เก้าศูนย์วิ่งเก้าศูนย์วิ่งฟังให้จบเบิ่งให้ดีเด้อพี่น้องเด้อผู้ว่าหาบ่เห็น ศึกษาใหม่ศึกษานำผู้เป็นเด้อพี่น้องเด้อวิ่งเก้าศูนย์เน้นเก้าศูนย์ร่องเจ็ดหนึ่งศึกษานำผู้เป็นเนี่ยคันถามเด็กน้อยเด็กน้อยเขาก็อาจจะแนะนำได้แต่เขาเขาเบิ่งบ่ได้ของเด็กน้อยปิดกั้นเขาอยู่คันมาถึงสิบแปดปีบ่บ่ให้เขาเบิ่งกั้นไว้อยู่มันบ่แม่นของเด็กน้อยศูนย์ หก สาม ทิ้งเบอร์โทรไว้นี่ผู้ว่าหาบ่เห็นมาเบิ่งก็สิโทรมาสิบอก เป็นจังไดโทรเข้ามาเด้อ สาม ถ้าบ่มีผู้บอกสิบอกศูนย์ เก้าหนึ่ง นี่ละเบอร์โทรนี่ละโทรมาโลด เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด ห้าแปด ห้าแปด ปูขุน อ้าวแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ผู้ว่าหาบ่เห็นก็คันเห็นก็แจ้งมาใน คอมเมนต์มาให้เห็นก็ได้คือในคอมเมนต์คอมเมนต์เป็นต้องต้องหาเป็นไหม อ้าวแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้เขาในไปในทางที่ดีแล้วเด้อน่าติดตามเด้อน่าติดน่าติดตามน่าติดตามน่าเบิ่ง น่าหาน่าจับเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วมาแล้ว ลาวสามัคคี วันที่ยี่สิบสองพี่น้อง เบิ่งดีๆสังเกตดีๆตัวเลขมักจัดตัวเลขคัดผ่านได้พี่น้องลาวรายวันของเรา สองทุ่มครึ่งเริ่ม จบจาก ฮานอยกับลาว พัฒนาไปกับแมนพี่น้องเด้อรอบเด็กรอบเด็ก พักมีกินข้าวอิ่ม ทำงานแล้วขันบ่มีโอที นี่ล่ะโอทีเนาะพี่น้องเนาะ จับกูลาวสามัคคีรอบแรก สามศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์สี่ศูนย์ หกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปด วิ่งสามศูนย์กลมเน้นสามศูนย์ ร่องสี่ศูนย์ ลาวสามัคคี วี ไอ พี สองสาม สี่ห้า ศูนย์สี่ ห้าแปดเก้าศูนย์เก้าห้าเสียงควบควบมันเพิ่น หลวงพี่เพิ่นลุกมากวดใบไม้เด้อพี่น้องเด้อ กลมเน้น สองสาม วิ่งสองสามกลมเน้นสองสามล่องศูนย์สี่ ลาว วี ไอ พี เก้าสาม สองสามสามหนึ่งสามศูนย์สามสี่สี่หนึ่ง วิ่ง ลูดเก้าสาม กลมเน้นเก้าเก้าสาม ล่องสามศูนย์ ตัวล่องกระลูดได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อขันสังเกตเบิ้งแต่จะควมใจมักเนาะ บางเทียมันกะ มาเข้าตัวล่องบางเทียแต่ส่วนมากก็ล่องกะสิ เข้าตัวจอเลยนี่ตะเก่าว่าหลังเทีย ลาวสตาร์ วี ไอ พี จับคู่เก้าศูนย์ หนึ่งสอง เจ็ดหนึ่งแปดสองสองแปด หกหนึ่ง วิ่ง เก้าศูนย์ กลมเน้นเน้นเก้าศูนย์ ล่องเจ็ดหนึ่ง เอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอเด้อ ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนพวกเขามาใหม่ อันนี้ก็เป็นรายการใหม่นะเนาะ รายการเล่าเนี่ยมันคือเล่ารายวันนี่ มีหลายอยู่รายการแต่ซ้ำนี่ก็เบิ่งกันนั่นแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นมีหลายรายการมันเฮ็ดบ่ได้ดอกมัน ผู้เดียว เบิ่งหมดละพวกลาวขี้ยาอีอิหยังหุ่นอิหยังเห็นหมดนั่นละแต่ว่าหัง มันจัดบ่ได้มันจัดบ่ทัน อันนี้ก็ ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนโชคๆมันๆเด้อโชคดีกันทุกคู่ทุกคนเงิน แน่นอังกระเป๋าเงินไหลมาเทมาเงินทองไหลมาเทมา ทุกคู่ทุกคน อยู่เย็นเป็นสุขบ่เก็บบ่จนเด้อ พ้อกันต่อไปในคลิปหน้าสวัสดี